สวัสดีครับผมแฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกคนทุกคน วันนี้ครับเป็นมื้อวันที่ 28 เดือนมิถุนายน พ.ศ. 2565 ครับ พาแฟนเพจแฟนคลับมาเบิ่งงัวเยอะคอกนะครับเนาะ เช้านี้ลงไห้ลงนะ บ้านเขาบ้านน้ำนะเนาะครับเนาะ งัวกับมีหน้าที่อยู่คอกแล้วครับ เป็นงัวแยกลูกไปแล้วครับเนาะ มีอยู่สองแม่ครับนำเสนอให้แฟนเพจแฟนคลับพิจารณามื้อนี้ นี่ครับเท้าเท้าบดบด งัวเท้าเท้าบดบดนี่ก็ ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีทุกตัวแล้วครับผม บ่ยกเว้นตัวใดเนาะครับเนาะสมพอพันธุ์แดงเบิดเท่านั้นครับ ลูกแดงแน่นอน ตัวนี้ลูกได้ตัวผู้แยกลูกไปเนาะครับเนาะแยกลูกไปแล้ว คนนะครับดึงคอดึงท้องคน มีเห็นตามนี้เลยนะครับเนาะเป็นงัวหนาๆครับผมแม่นี่ เบิ่งแม่นี่ก่อนเนาะครับเนาะ นะครับบรรทายเพิ่น หางเบียงๆแนวนี่ก็ น่าจะผสมมาแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าตีก็ตีไปราคา งัวทองว่างนะครับผม ไม่ว่าผสมแห่งดีเนาะครับเนาะ ดีมองไหนดีครับได้คัดเลือกพ่อพันธุ์เองเนาะครับเนาะ สะใจดี พึ่งพันกันมีลูกมาตัวเดียวนะครับเด้อแม่นี่เนาะครับเนาะ มาเบิ่งอีกแม่หนึงครับผมเปิดแพ็คคู่เลยนะครับเนาะ คลิปนี้ก็สิเปิดให้แฟนเพจแฟนครับพิจารณาแพ็คคู่เลยครับผม นี่ครับแม่หนึง แม่นี่ก็เท้าๆบดๆคือกันครับผม ออกกึ่งๆลูกกระทบนะครับเนาะ นั่นนะครับ เมื่อสองตัวนี้เปิดไว้ราคาไม่บ่หลายนะครับเด้อ เปิดไว้67,000ครับผม 67,000เนาะครับเนาะ ส่งฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่าครับผม แฟนเพจแฟนครับขึ้นมาอยากได้งัวเทาๆบดๆนะครับเนาะ สองแม่นี่ได้การครับนี่ ในด้านรับประกันก็คือเก่าแหละครับผม ขาทกขาถอนหางมกหางดอกรับประกันเนาะครับเนาะ นี่ครับความสูงแม่นี่ก็อยู่ที่ ใกล้เคียง140เนาะครับเนาะ มีบวก นิดน้อยลบนิดน้อยครับผม140นาะครับเนาะแม่นี่ พอท่านผ่านการมีลูกด้วยครับแม่นี่ แต่ว่าแม่นี่ผ่านการมีลูกมาแล้วตัวหนึ่งครับผม นั่นนะครับกันเขาเพิ่นมีอยู่ แต่ว่าถ้าบ่มีกันเขาแบบนี้ก็งัวสาวอยู่ครับผม รอผสมนะครับเนาะ สาวรุ่นใหญ่พร้อมสิผสมนะครับนี่ นะครับ คอเข้าดำจีมีดำ ชิบใบหูดำ บือดำนะครับเนาะ แล้วได้กับเป็นงัวขบเครื่องหนึ่งบดๆอะครับแนวนี้ งัวเท่าๆบดๆแนวนี้ก็ถ่ายทอดพันธุกรรมให้ลูกดีเลยครับผม คุ้มแสนคุ้มครับผม 67,000 เนาะครับเนาะงัวคมนี่ ว่าแฟนเพจแฟนครับอยากเน้นเป็นตัวก็ได้นะครับเด้อ ขอแยกก็ได้นะครับเนาะ อยากแยกก็ได้ครับผม ยังโทรมาคุยเบิ้งนะครับเนาะว่าอยากแยกมักตัวใดตัวใด นะครับคอเข้าคน คอเข้าดำจีมีดำชิบใบหูดำทั้งคู่นะครับนะ เท้าเท้าบดบดนะครับเนาะแม่นี่หนาๆครับผม ดากสไตล์นะครับเนาะแม่นี่ก็ เป็นงัวค่อนข้างสูงนะครับผม แม่นี่หนาๆความสูงที่อยู่ แม่นี่นะครับ ความสูงที่อยู่ประมาณ135อยู่ในเกณฑ์นี้นะครับเนาะ บวกกับบวกนิดน้อยลบกับลบนิดน้อยครับผม135เนาะครับเนาะอยู่ในเกณฑ์นี้ครับผม นี่ครับจีมิดำคอเข้าดำ คลิปใบหูดำดำครับผม เท้าเท้าบดบดเต็มเต็มแฟนเพจแฟนครับของหัวชายที่นิยมชอบ หมักงัวเท้าเท้าบดบดมีสองแม่ครับผม ขึ้นหมักทั้งสองแม่หมอไปเลยก็ได้นะครับเนาะส่ง ฟรีทั่วภาคอีสานคือเก่านะครับผม น้ำมันกาแฟเจ้าคือส่งฟรีเพิ่นสิว่า รถหัวชาย ใส่แก๊สนะครับเด้อ ส่งฟรีได้คือเก่านะครับเนาะ นี่ครับสองแม่นี่แหละครับผม 67,000ถือเป็นถือนะครับนะ พิจารณาบางถือแพงนะครับเนาะ ว่าแพงกัน นั่นครับมองไปทั้งสองก็ต่อเอาครับผม ต่อสิลดให้หลายปานใดก็โทรมาคุยคือเก่าแหละครับผม จังสิฮู้นะครับเนาะคันบ่โทรมาคุยก็สิบ่ฮู้ว่าลดให้ได้หลายส่ำใด แม่นี่นะ มันถ่ายใหญ่ๆไผๆครับแม่นี่ แต่ว่าอีกแม่นึงก็ลำตัวยาวนะครับเนาะ มักถึงหนาๆมักถึงลำตัวยาวๆ หมอไปทั้งสองแม่ได้กันครับเนี่ย ส่งฟรีนะครับเนาะโอกาสดีของ FC ของหัวเฉยเย้าแล้วครับผม คลิปนี้ก็ จบคลิปไปเท่านี้นะครับและขอบคุณหลายๆครับ แฟนคลับแฟนเพจ FC ทุกผู้ทุกคน ที่ติดตามคลิปหัวเฉยเย้าอยู่นะครับเนาะ สำหรับคลิปมื้อนี้ก็มีแม่ลูกสองคม ครับงัวเพิ่งแยกลูกไปเนาะครับเนาะมีอีกอยู่ชุดหนึ่งครับผม ตัวนี้หัวสาวเลยครับเด้อบ่ทันผ่านการมีลูกมา ตัวนี้ผ่านการมีลูกมาตัวหนึ่งเนาะครับเนาะ กันเขามีกันหนึ่ง นี่ครับผม 67,000นะครับผม แพ็คคู่คู่นี้เนาะครับเนาะ เอาละครับผมแฟนเพจแฟนครับคลิปนี้ก็คือจิเบิ่งยาง จูใจเนาะครับเนาะ เพิ่นมักอยากได้ก็โทรด่วนครับผมเพิ่นนะครับ เบิ่งบรรทายเพิ่น อ่างเงี้ยๆครับ คลิปนี้ก็จบไปเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ